631 บาท
พนักงานขนส่งสินค้าต้องวางสินค้าบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านแทนการเข้าไปส่งด้านในหลังจังหวัดบุรีรัมย์สั่งปิด2หมู่บ้านคือบ้านตะกองหมู่7และบ้านสักกลางหมู่12ตำบลหนองตะครองอำเภอละหานทรายเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อ1คนซึ่งมีประวัติการทำงานสถานบันเทิงที่กรุงเทพมหานคร ก่อนจะกลับมาที่ภูมิลำเนากระทั่งตรวจพบเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 27 มีนาคม เข้าสู่วันที่ 4 ของการปิดหมู่บ้าน 14 วันนายอำเภอละหานทรายยอมรับว่าชาวบ้านเริ่มเกิดภาวะเครียดเพราะออกไปไหนไม่ได้ชาวบ้านงดการไปมาหาสู่กันส่วนอาหารก็ต้องเน้นบริโภคอาหารแห้งแทนการปรุงอาหารสด หรือบางครอบครัวใช้วิธีให้ญาติต่างหมู่บ้านทำอาหารมาให้ในช่วงกักตัว
เราก็ห่วงแค่ว่าวันนี้เพิ่งวันที่4ยังเหลืออีก10วันเนี่ยมันความเครียดมันอาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะค่อยสะสมขึ้นเพราะว่า
เครียดไหมคะ
เป็นธรรมดาเราคนไปไหนไม่ได้เนาะอยู่บ้านตัวเองมันก็ต้องเครียดแต่ว่า
ก็คือยอมรับว่าชาวบ้านเริ่มเครียด
ก็มีแต่ว่าเราก็ใช้วิธีประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวแล้วก็เราให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาของบ้านสองบ้านเนี่ย นะครับเรามีข้อมูลเราก็จะลงไปคือเป็นการขอความร่วมมือให้เขาเข้าใจว่าอันนี้ก็ทำเพื่อเขาทำเพื่อครอบครัวเขาทำเพื่อสังคมทำเพื่อประเทศชาติที่เขาอยู่บ้านก็พยายามบอกให้เขาว่า เหมือนกับหมูป่าที่เขาไปติดอยู่ในถ้ำ14วันน้ำไฟอะไรไม่มีเลยเขายังอยู่ได้อันนี้คุณอยู่บ้านอินเทอร์เน็ตอะไรมีเล่นกินมีอะไรทุกอย่างมันน่าจะทนได้
ปิดทางเข้าออกหมู่บ้านทั้ง 9 จุดเป็นมาตรการเข้มข้นตามประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับจังหวัด จะเห็นได้ว่าตามแนวถนนที่เป็นทางเข้าออกหมู่บ้านต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองอส.ทหารพรานอสม.และแพทย์ประจำตำบลจุดละ5คน แต่ละวันมีเจ้าหน้าที่เข้าเวรทั้ง3กะตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดขั้นสูงสุด
คนที่ มีหน้าที่ที่อยู่ในหมู่บ้านไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งข้างในหมู่บ้านก็มีทั้ง ที่ติดอยู่ในหมู่บ้านที่ถูกกักนะคะก็มีทั้ง ผู้ใหญ่ผู้ช่วยอสม.แพทย์ สมาชิกสภาเทศบาลเราประธานสภาท่านก็อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ท่านนี้ท่านจะไม่สามารถเข้ามาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นกำลังให้เราได้ทำหน้าที่ได้โดยการดูแลประชาชนในหมู่บ้านของตัวเองข้างใน เพื่อรอเรากำลังที่เราสั่งใช้มาในวันนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยใช้กำลังทั้งสิ้น135 คน จากประเภทอาชีพทุกอาชีพที่เป็นข้าราชการ
อำเภอละหารทรายมีผู้ติดเชื้อ1คนขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลละหารทรายส่วนกลุ่มเสี่ยงสูงที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อทั้ง14คนถูกส่งไปกักตัวที่สนามกีฬาของเอกชนแต่ยังไม่พบว่ามีอาการป่วยหรือติดเชื้อแต่อย่างใด ซึ่งหากในสัปดาห์นี้ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มก็เตรียมเสนอไปยังจังหวัดให้พิจารณายกเลิกการปิดหมู่บ้านเพื่อลดผลกระทบโดยเฉพาะแรงงานที่ต้องไปทำงานในต่างจังหวัดมยุรีครบาล ThaiPBS รายงาน